อืมอืม สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผมตูมตามหรือตามนั่นเองนะครับ อยู่ในรายการรีวิวนะครับซึ่งคอนเทนต์นี้ไม่ได้ทำนานมากเลยนะครับ ห่างหายกันหนึ่งปีเลยนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวที่ ผมยังไม่เคยลองชิมเลยนะครับนั่นก็คือ MYSAXX นะครับก็ ผมซื้อมาแค่สองรสนะครับ รสหนึ่งคือรสเกลือนะครับส่วนอีกรสหนึ่งคือ รสซาวครีมนะครับ ส่วนผมจะมาชิมแค่ รสเกลือนะครับ ก็ อยากรู้ว่ารสชาติอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับก็ จะมาชิมดูกันเลยดีกว่าก่อนติดตามและชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมา วันนี้ผมจะมาชิมขนมของ My Mate Nate นะครับหรือพี่เนทนั่นเองนะครับ มา เริ่มเลยดีกว่า ชิมเลย อืม กลิ่นนี้แบบว่า สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ บอกเลยว่า รสชาตินี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะว่าจะอร่อยเหมือนขนม ทั่วไปไหมนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะมาเริ่มชิมกันเลย อืมอร่อย ขนมอันนี้นะครับ ผมคิดว่าอันนี้อร่อยที่สุดนะครับ ในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ มา ชิมสักครั้งหนึ่ง เผื่อท่านผู้ชมก็ ไม่ได้ฟังเสียงนะฮะ มาหนึ่งสองสาม อืมอร่อยมาก แต่ว่า รสชาตินี้ดีกว่านะครับ ดีกว่าขนมทั่วไปนะครับเช่นขนมเลเชโต้อะไรพวกนี้นะครับ ก็ จบแล้วนะฮะ
Wow.
ก่อนจะไปคลิปนะครับก็ถ้าอยากกินขนม MYSAXX สามารถไปสั่ง ที่ ไลน์ แอด MYSAXX นะครับ สามารถสั่งที่ทางไลน์ได้เลยนะ แล้วก็ อย่าลืมไปติดตาม โซเชียลมีเดียนะครับมีทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับ ส่วน ไอ จี ก็ MYSAXX Thailand นะครับ แล้วก็เอ่อ TikTok นะ คือสามารถสั่งทาง TikTok ได้เลยนะ โทษที ไม่ใช่ Facebook เขาเขียนว่า MYSAXX Thailand เอ้ย My Snack Shop นะครับ ก็คงขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ คอนเทนต์ต่อไปนั้นเกี่ยวกับขนมอันนี้นะครับก็ สามารถติดตามรับชมช่องตูมตามสิบสองไทยแลนด์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ